ຊື່แนวใดอัน
โจย
อาโจ้ย
โดย
โดยโอ้ตาบอดเนาะเฮือนเฮือนบ่นี่หรือเถียงนาเขา
ที่นาเขาเฮือนเขาหน่อยที่นั่นเฮือนเฮือนฮัก
โอ้เฮือนอยู่พุ่น
เออว่าให้กับเฮือนใหญ่เลยเฮือนแล้วลมเห็นแล้วฮักเป็นอย่างน่ะ
โอ้ ตาบอดเบิ่งเดียวบ่นี่
หมดซองเลยละ
หมดสองบ่เห็นหุ่งเลยบ่
ไม่ลง
โอ้อะไร พอเฒ่าพาอันลูกมือเฮือนพ่อเฒ่าเนี่ยเด้อ โดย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 
เฮือนเฮือน
ผู้นั้นผู้
เฮือน
ผู้นั้นก็อยู่อยู่นำกันบ่ผู้นั้นเจ้าก็อยู่บ่หรือว่า
บ่นั่นคนบ้านนี้
โอ้คนฮักแพงกัน
อืม
โอ้ปานั้นผ้าผ้าอันเพิ่นนั่น มือเฮือนเนี่ย อันอ้าย
เฮือนคอยว่า
โดยโดยโดยมือมือเฮือนเจ้าพุ่นละ ปาไปนำกัน จื้ออยู่บ่พ่อเฒ่าเฮือนน่ะ นี่พี่น้อง อันนี้คือคนฮักคนแพงเพิ่นเนาะ เพิ่นผู้นี้ได้ตามบ่เซงฮู้มาว่าสิว่านึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่เพิ่นกิน แต่ว่าเพิ่นก็พิการคือกัน สองคนนี่
นอน นอนเป็นปีเป็นชาติปีนั้นก็เราแล้วอยู่นำ
โอ้หมดปีหมดชาติกับเพิ่นนี้มาอยู่นำเนาะ
เออ
โดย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 
แต่ใช้มาแล้วตั้งน้ำ
โอ้ตักน้ำนึ่งข้าวให้เนาะโอ้ยคนที่เบิ่งเพิ่นนี่ก็
แล้ว การ เราไปนำ และ
โดยโดย นี่บ่เฮือน
เออว่าหันเฮือน นี่เฮือนฮักนะ
โอ้พี่น้อง
เฮือนฮัก
เฮือนพ่ออัด พ่ออัดถ่าย โอ้ เอาไปขึ้นอยู่เทิงขึ้นอยู่อยู่เทิงนำกันพุ่นละ อยู่ลุ่มมันแดด
อืม
เอาเอาขึ้นในนั้นนี่บ่มีคันใด
ขึ้นไปที่
กันมันนั่นนะ
โอ้
ตามมาใกล้
เอาตาม
อันยอง อันยอง
โอ
อันยอ้ง
ขึ้นในนั้นพี่น้อง
การยอง อันยอง
เอาแล้วมันเอาเนี่ยอยู่ของงานตึกเนี่ย
เตื้อเตื้อการเที่ยว
Hello everyone, welcome to my channel ก็สุขสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายสุขุสุขคนมาพบกับบ่าวเสงบึงทะเล มื้อนี้บ่าวเสงบึงทะเลอยู่ที่บ้าน อ่าสนุนกลางพี่น้องเมืองพะลานไส้แขวงสะหวันนะเขต คือบ่าวเสงนี่สิมาติดตาม อ่าชีวิตการเป็นอยู่ของพ่ออันเฒ่าถ่ายเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ลำบากแสนเข็ญหลายพี่น้อง อยู่ทางหลังนี่เป็นเฮือนเพิ่นบ่แม่นเถียงไร่เถียงนาเนาะพี่น้อง ก็ก่อนจะไปติดตามนั้นพี่น้องบ่าวเสงขอฝากช่อง YouTube และแฟนเพจบ่าวเสงบึงทะเลในเด้อพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจแน่เนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวเสงนี่ทำคลิปทำวิดีโอต่อไปซอยเหลือสังคมจังซี่ต่อไปเรื่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันกดติดตามกดติดตามให้แน่เนาะพี่น้องเนาะไปติดตามชีวิตการเป็นอยู่ของพ่อเฒ่าถ่ายพร้อมๆกับบ่าวเสงเลยพี่น้องเพราะว่าบ่าวเสงนี่สิได้เอา เสื้อผ้าอาภรณ์หันที่ว่ามาจากไทยแลนด์มาจากยะโสธรนั้นเพิ่นมาส่งให้เบาเสงนั้นแล้วเบาเสงสิมาอ่าช่วยเหลืออันในขั้นเบื้องต้นก่อนของอันพ่อเฒ่าถ่ายนี่พี่น้อง นี่พี่น้องคือว่าเฮือนของพ่อเฒ่าถ่ายพี่น้องเฮือนปังรักคักฐานนะพี่น้องได้ อันนี้บ่แม่นตูบบ่แม่นว่าอันเถียงให้เถียงหน้านะพี่น้องเป็นเฮือนอ่าเพิ่นใส่เฮ็ดอยู่โคกินอยู่นี่พี่น้อง ถึงว่าแดดสิฮ้อนฝนสิตกเพิ่นก็อยู่ในเฮือนอ่าหลังนี้แหละพี่น้อง และมื้อนี้พี่น้องบ่เสียงนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะอันนี้คือเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเฮือนอีดีเอดอนี่นะพี่น้องอ่าท่านที่เข้ามาส้มท่านก็พิจารณาเอาเองว่าความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญของพ่อเฒ่าถ่ายถ่ายถ่ายนี้อันเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งเอาอันนี้คือเรื่องจริงตัวจริงเลยพี่น้องอ่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นนี่นอกจากว่าทุกข์ยากลำบากแล้ว เพิ่นยังอ่าตาบอดนั่นแหละพี่น้องพิการทางสายตาอ่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็ย่างได้ไปเป็นอยู่แต่ว่าตาเพิ่นหันบอดนี่เนาะบ่าวเสียงขออันพาพี่น้องย่างรอบๆเพิ่นเพิ่นก่อนก่อนสิไปพบกับอันเพิ่นหันเรื่องราวของเพิ่นหันก็สำบายดีผู้นี้ชื่อนาเลอ
เที่ยว
อ๋ออันนี้อายเหี่ยวเนาะคือว่าคนหักคนหอมของพ่อเฒ่าเพิ่นนี้สำบายดีพ่อเฒ่า
สบายด
สบายดีบ่าวนั่นคือลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ี โอ้ ข้อยนี้ทุกอย่างปากมองว่าหันก็เออตาดียังเห็นแจ้งได้ว่าหันก็ได้เฮือนใหญ่ว่าหันก็เสนอเลยทางภาครัฐเพิ่นก็เพิ่นก็มาเบิ่งมาได้ส่วนหลายมาถ่ายรูปให้แล้ว
โอ้โอ้ โอ้โดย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 
เออ แล้วก็เพิ่นบ่ได้ช่วยเหลือเขานั่นนะ
โอ
เลยไป้มาแล้วเขาเลยไปไปเฮ็ดเต้าเขาอยู่ในท้องความทุกข์ความยาก
โดย
เลี้ยงลูกอะนะ
โดยโดย
แล้วไปเต้าเลยไปลุไปถึงตาเลยสีตาเลยเป็นตาบอดเลย
โอ
ก็สิเป็น้นั่น
สาเหตุมาจากเห็ดเต่า
เออ เออเฮ็ดเต้า
โดย
เออบ่มีหยังดอก
โดยโดย
แล้วบ่มีผู้เป็นเป็นปัวให้หมดเป็นปีเป็นชาติ
โอ้โดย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 
เออเลยนอนในเฮือนไม่ทะเลนี่ก็อันฝนตกจากจากกับบางนี้แล้วมานอนนำนะหมอผู้นี้มานอนนำ
โดย โอ้โดยโดยโดย อันนี้พ่อเฒ่า
เออ
พ่อเฒ่าอันได้เฮ็ดให้ทำนาอยู่บ่
เออว่าหันก็เฮ็ด
บ่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่
เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้นี่
เฮ็ดบ่ได้ตาก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย อืม
มีให้มีนาเฮ็ดอยู่บ่พ่อเฒ่ามีอยู่บ่มีเลยบ่
บ่มีแหละ เออบ่มีขอกินบ้านเมืองนี่แหละ
โอ้อันนี้ โดยโดยไปขอกินมาแต่ละมื้อพ่อเฒ่า
เออขอกินไปหาขอกินนี่แหละ
โอ้ ไปหาขอกินพ่อเฒ่านี่บ่ไป
อืม ว่าผู้เดียวก็น้อยนะอย่างไปตามทางไปตามทางรถรถไปแล้วก็ไปตามทางรถเอาอันไม้อันกวาดจังซี่แหละไป
โดย โอ้ไปหาขอนั่น
เออไปหาก็
โดย
หมูให้ไปปั้น
โอ
หมูกิ้น
โดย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 
ลูก ลูกไปรับจ้างช่วงนั้นก็ได้นำเขากับพอได้ซื้อข้าวกิน
พอ โอ้ลูกชายเพิ่นนี่ก็ไปรับจ้างรับบายก็อ่าพอแต่ได้ซื้อข้าวกินเว้าง่ายๆคือว่าข้าวกินนี่บ่มีเลยเนาะ
อืม อืม เออ บ่มีเลยเงิน
หาขอกินตามบ้านตามซ่องตาม
หาขอกินครับ โดย
อันบ้านโฮมกันนี่แหละเนาะ
เออ
โดยโดยเพิ่นก็ให้มาเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออให้ที่สุด
อันนี้เป็นเฮือนเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออเฮือนแหละ
เป็นเฮือน
อืม
ยามฝนอยู่จังได๋ล่ะพ่อเฒ่าเนี่ย
อยู่อย่างนี้แล้ว
อยู่จังซี่บ่
เออแล้วคันหมู่ไปแล้วก็ไปอยู่ตารางหมู่ตารางเฮือนหมู่
โอ้นี่พี่น้อง
ฟังเออมี
ทางเกยเพิ่นนี่ก็บ่มีแปลนหยังเลยมีแต่อากาศคันใดสิขึ้นนี่ก็บ่มีนะพี่น้องนี่เนาะ
อืม บ่มี
โอ
ว่าหัน้แล้วเฮือนใหญ่ว่าหันมัน
โดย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 
อ่าสิบปลายปีแล้วแต่ลุงถือไปเออ
โอ้บ่มีเนาะบัดนี้เราบ่มีอันมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่พ่อเฒ่า
เออกินแล้วกินนี่
กินแล้วกินกับพี่เหลอ
กินเขาอันเขาให้พวกไปขายปิ้งไก่แล้วเขาให้ตับหันเขาเอาพอเฒ่าเอ้ย
โอ้ โอ้พวกพวกค้าขายเขาเห็นแล้วเขาเอาให้
เออ เออ อาหาร
โดย
ว่าจะสู้ว่า
โอ
มันตัวนี้เลยว่าเออว่า
้ โดยโดย
ทุกก่อนก็เขาบังคับมังโม่ก็เขาให้นิดนึง
โอ
อืมว่าเขาให้
้พวกมาขายเห็นก็เอาให้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดยเออก็ชื่อว่าเออ
โดยโดยเว้าง่ายๆมีแต่คนเอาเฮอและเนาะคนกินคนทานให้เนาะ
อืม เออวันแรกก็น้อยก็คนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั่วหมู่คู่นะไปใช่ก็
อ่าข้าวข้าวแต่ตายังดีเนาะ
เออก็
เดี๋ยวนี้พ่อเฒ่าอายุเท่าใดแล้วพ่อเฒ่า
เอาอายุนี่ประมาณหกเจ็ดสิบนี่แหละ
หก หกเจ็ดสิบ
อืมตรงนี้แหละ
โอ้โดยโดยโดย
อาจจะว่า
อันอันนี้พ่อเฒ่าลูกขออนุญาตขึ้นถึงหน่อยเด้อขึ้นไปเบิ่งจังหน่อยเนาะ
โดย
โดยโดยเอาพี่น้องบ่เสียงสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งก่อนว่าอุปกรณ์การเฮ็ดอยู่ทำกินของเพิ่นนี่มีบ่หรือบ่มีนี่เนาะคือว่านี่กับแป้นนี่ก็บ่มีนะพี่น้องแล้วก็เข้ามาในนี่ก็สิเป็นจังซี่พี่น้องอันนี้เนาะคือท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของบ่เสียงนี่แหละขออนุญาตหลายๆเด้อพ่อเด้อ
อืม
โอ้เย็บอันนี้ก็ยุ่งยากๆเลยพี่น้อง
โอ้ยจะใช่ยัง
อื ม
บักบัก
บุบบับบุบบับนี่อันนี้ก็เพิ่นเอาสาดปูเอาใช่
อืม อืม
โยมก็งบๆอยู่เด้นี่โยมลายแห้งก็บึ้มอันนี้ก็สิเป็นคกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่ง เออคกแล้วน่ะเออ
คกตำแจ่วนะ
เออ
อืมนี่นี่นี่
ตำกินแต่ละมื้อก็ครบนั่นแหละ
โอ้ตำกินแต่ละมื้อก็คกนี่แหละพี่น้องนี่นะครับเขาบกเขาเบอเพิ่นยังยังอยู่นี่อันนี้คือว่า
อืม อืม
<sighs> ความชีวิตการเป็นอยู่สู้ชีวิตไปพี่น้องแล้วก็
อืมกินมือก็มี
เพิ่นสิใส่กระตุกใส่กระตุกอันนี้ตักน้ำ
อ่ากระตุกมันแล้วต่างหากคู่
โอ้อันนี้สิเป็นหม้อแกงบ่นี่
เออ
โอ้หม้อแกงเพิ่นอีกนำนะพี่น้องนี่เนาะหม้อแกงเพิ่นอันนี้อันนี้แหละสิเป็นหม้อนึ่งเพิ่น
อืม
เนาะถ้วยโบ่งเพิ่นถ้วยสองใบโบ่งสองการพี่น้องหม้อหนึ่งกับสองอันนี้คือซีเมนต์เพิ่นให้มาเนาะตัวสีใหม่ๆนี่เนาะ
โดย
โดยของเพิ่นให้มา
มันมาตะวัดอืม
เอามาแต่วัดของวัดท่านมาให้พี่น้องโอ้ยพี่น้องก็อยู่จังเลยดิบัดยามฝนบ่เสียงบ่อยากพรรณนาเลยนี่นี่พี่น้องมุงสังกะสีแต่ว่าสังกะสีนี่ขาดนี่นี่นี่พี่น้องเนาะ
อืมใช่ ว่า แล้วขอไผบัตรเขาเลยว่าสิมุ่งถึง
มันก็บ่มี โอ้อันนี้ผ้าบัตรขอผ้าบัตรมาให้
อืม เออที่
โดยโดยโดยโอ
เออ้
นี่ทางนอกนี่บ่มีหยังเลยนะพี่น้องนะ
ขอมุง เออนี่
อืม อันนี้เด้อพ่อเฒ่าคือว่า ขน้อยนี่หรือว่าข้อยเองนี่บ่สิ่งบึงทะเลนี้ อ่า สิได้เอาเสื้อผ้ามาให้พ่อเฒ่าก่อนแล้วเครื่องนุ่งห่ม เด้อพ่อเฒ่าเด้อให้พ่อเฒ่าแล้วก็ให้ลูกชายแล้วก็ให้อายเพิ่นนี่นำ
โดย โดย
เนาะเพราะว่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางไทยแลนด์หั่น
อืม
อ่ามาส่งเครื่องส่งของให้ อ่าบ่สิ่งบึงทะเลนี่มาหาแจกยายให้แต่ว่าพอ อ่า ค่อยนี่สิมา เอาซอยพ่อเฒ่าในขั้นเบื้องต้นก่อนเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดย
โดยแล้วก็สิมีปัจจัยนำเล็กๆน้อยๆไว้ให้พ่อเฒ่า
โดย
อันนี้แม่นหยังพ่อเฒ่ายาเพนเลยนี่
อันนี้ ยาเขาซื้อเขาว่าสิซื้อแล้วก็บ่มีเงินแล้วเขาให้
โอ
พอละยาให้กวนหนึ่งสามแสน
้ โอ้ยายากินดีดีหยังนี่
เออยากินน่ะว่าดีตา
ดี ดีตา
เออนี่
โดยโดยโดยโอ
กินอันนี้แล้วแต่
้เขาเขาให้เนาะคัน
เออเขาให้ก็
คันซื้อนี่สามแสนบ่นี่
สามแสนกว่านี่สามแสน
โอ้กดนี่สามแสนคันซื้อโอ
เออ แล้วเพิ่นให้กินแลซอง
้
บนเลยกว่านึงนี่เลยแม่นมั้น
โอ ดีขึ้นอยู่บ่หลังจากกินยา
เออเออคล้ายๆได้นิดนึง
โอ
เอ้อคอยได้เห็นเออแต่เห็นจะแจ้งได้บ่แดงอ่ะพี่ดำๆนะไปหั่น
โดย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  โอ้โดยโดย
อ่าเป็นสัน
อัน
ตา
ลูกชายเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้องเป็นไข้
สายเจ็บแควมันก็
ทั้งไข้ทั้งเจ็บแข้ว นั่น เอ้ยมีมีลูกเท่าผู้เดียวนี่บ่พ่อเฒ่า
เอออยู่ผู้เดียวนี้อืม้
โดยโอ มีลูกผู้เดียวพี่น้อง โดยโดยโดย
น้ำ
โอ้มานอนนำมาเป็นหมู่เนาะ
อืมเชื่อก็เราตั้งน้ำให้ก็มี
โดย ตักน้ำให้ก็มีบางเทื่อเนาะโอ้เวลาลูกชายบ่อยู่เนาะ
อืม
โอ้โดยโดยนี่เพิ่น โอ้คนในบ้านนี่แหละพี่น้องได้
เออก็เอ้ยน้องกันนี่แหละ
โอ้เป็นญาติพี่น้องกัน
เออลูกพ่อบ้านเพื่อน
โอ้ลูกในบ้านเพิ่น
เออแล้วเราเราคิดสงสาร้ว่าระบ่าวนี่บ่มีไผตั้งน้ำตั้งน้ำเลยเวลานั้นละมาตักให้
โอ โอ้โดยโดยโดยนี่
ตักอาบ
อาบ
ให้น้ำก็มี
อาบน้ำให้พุ่น
เออ
โอ้ผู้นี้เนี่ยเบิ่งแยงนะพี่น้อง
เออ
โอ้ อ่ะมื้อนี้ก็
เขาตกจากจากก็บ่มา
ค่อยก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าซอยเบิ่งซอยแยงเพิ่นเนาะ อันนี้ค่อยสิมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆให้อายไปซื้ออ่าสิ่งว่าจำเป็นที่อายอยากใช้จ่าย ห้าสิบพันน้อยเนาะ
โอ้ย
โดยเพิ่นก็บ่พิการคือกันพี่น้องเพิ่นนี่ก็คือกัน อ่าโดยโดย
นบ
โดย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 ขอบใจเด้อโดย อัน อันนี้คือ อัน พ่อเฒ่าคอยนี่สิมีปัจจัยหรือว่าเงินเนาะช่วยเหลือพ่อเฒ่าก่อนขั้นเบื้องต้น อ่าให้เพิ่นนี่ห้าสิบพันและสิให้พ่อเฒ่านี่แสนห้าเนาะ
โดย
ห้าสิบพันนี่ให้ลูกชายไปซื้อยาเนาะและหนึ่งแสนนี่พ่อเฒ่าเอาไว้ซื้อของจำเป็นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
โดยโดยโดย ก็ ขออวยไส้ให้พรแน่พ่อเฒ่า
อ่าจุเดินก็ อันพวกท่านพวกอันนั้น มาสุเรือขนาดก็ให้เขาหังเขามีให้เขาเขารวยเออให้ทุกเลขอันอะไรก็ให้หังให้มีให้ให้มาเบิ่งมันยังขนาดแล้วทุกอย่างปามองสาธุ
สาธุ โดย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 
ให้ร่ำให้รวยเลย
สาธุโดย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  กาแล้ว พอเสียงนี้สิได้แจกอันเอาเสื้อผ้า
อืม
ให้ทั้งสามคนได้เลือกเอาเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
ไม่ปะวันนี้นะ
น้องบ่เสียงสิเอาเสื้อผ้าขึ้นไปถกให้เพิ่นให้เพิ่นเลือกเอา
Lắm á, cái bài của con á.
เพราะว่าบ่เสียงก็มาผู้เดียวพี่น้อง มือกล้องตะกล้องบ่มีพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อภาพบ่งามเนาะให้ท่านรับเบิ่งรับชม บันไดก็บ่มีพี่น้องต้องขึ้นแบบนี้ได้ อันนี้เป็นเรื่องความเป็นจริงพี่น้อง
แบบเออคือ ลัง มันเกิดขึ้น
ได้
ประมาณช่องให้แค่นึงคือคือเขากินเลยก็
ได้เอาของขึ้นไปเทเพิ่นเลยให้เลอะให้เลอะเอาเลอะเลยครับ เบาเลอะเลอะให้พ่อพร้อม เลอะให้อัน เจ้าก็เข้าไปเลอะได้บ่เข้าไปเลอะเอารถเด้อ ไปเลอะรถ
อ่าเดี๋ยวเจ๊
เอารถเอารถเป็นทรงบ่เป็นเสื้อที่ที่เจ้าอยากได้เนาะไปเข้าเข้าไปเลอะเอา
เจ๊ไม่บอกเอ๊ะเจ๊ เจ๊ละ เจ๊เอ๊ะไม่มาไม่เอ๊ะ
โดยเอารถเอารถ
เอ๊ะก็
เบิ่งตกเด้อไอเด้อ เขาคอยได้ไอเด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวมันก็เอ๊ะเดี๋ยว
อืมยับเขา อืมยับเขา
ไม่ได้หรอก
บันไดก็บ่มีแป้นนี่ก็บ่มีพี่น้องเนาะคือบ่เสียงว่าเบื้องต้นมันก็เลยลำบาก
อย่าไม่ยอมแช่หน่อย
แถมคนบัดปีการพร้อมพี่น้องเอ้ย เนาะ เสาเฮือนเพิ่นก็สิเป็นไม้เส้นพี่น้อง
Ơi,
เอ่อ
nó
สถานที่นี่ก็คือบ้านสนุนเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขตคือบ่
Ừ.
มันเอาจ้ะ
เสียงแจ้งไว้ในเบื้องต้นนั้นเว้าไปในเบื้องต้นนั้นพี่น้อง
Con anh chết từ cái họ quậy.
เอออันนี้เจ้า เจ๊แปะ
เฮือนบ่แม่นตูบตะกร้าพี่น้องอันนี้เป็นเฮือน
Ừ, rồi
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าบุหานว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกล พี่น้อง พอเบาเสียงมาเห็นแล้วก็โอ้
มาแล้วตรงเลย
Ta giờ
น้ำตาคอเบาเลยพี่น้องเอ้ย
một cái
อะไรมาเพิ่น ส่งต้นมา
คิดจังไดเราก็สู้ชีวิตเพิ่นก็ได้
Nam được nam
พอแล้วอ้ายตัวเดียวน่ะ <laughs> โดยโดยโดย พ่อเฒ่าความลำบากของพ่อเฒ่านี่คือว่าพ่อเฒ่าถ้าเป็นไปได้มีผู้อยากบรรเทาทุกข์ให้พ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่าอยากให้เพิ่นอันพ่อเฒ่าทุกข์เรื่องหยังพ่อเฒ่า
ทุกอย่างปากมองแล้วบางก็เออ แต่พอมีอยู่บางก็ลูกแต่เมียตายมา
อ่าว่าว่าอันปัจจุบันนี้นะพ่อเฒ่า
เออ
อ่าความทุกข์ยากของพ่อเฒ่านี่คือว่าข้าวก็บ่มีเนาะ
ทุก เขาก็บ่มีตาก็บอดนี่
พริกอยู่บ่เหนือเกลืออยู่บ่เตอเนาะ
บ่มี โดย
อ่าไปหาขอเอาเนาะ
หาขอเอาลำบากในเมือง
อ่า โดยค่อย
กิน
ค่อยให้ไปกับพ่อได้แต่ซื้อพริกซื้อเกลือแล้วเนาะ
อืม โดย
โดยโดยโดย ถ้าเกิดมีผู้ใจบุญ พ่อเฒ่าจะให้ซอยเรื่องหยังก่อนพ่อเฒ่า
อ่าคนไหนยังให้ช่วยนี่แหละได้เฮือนนี้
โดยโดย
ก็ว่าเป็นตาได้จะขอให้ ภาครัฐช่วยเขาหน่อยนะเขาหน่อยก็พอได้เฮือนอยู่
โอ
นะ
้
อ่า
อยากได้เฮือนอยู่ให้มันให้มันดีกว่านี้แน่บ่
เออ เออคือบ้านคือเมืองแหล้วนะ
โอ้ย
เขา
นี่แน่
กินนี่แหละ
กับข้าวน้ำนี่เนาะ
เออโดย
โดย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 
พอเป็นตาได้ก็ก็
พอเป็นตาได้เนาะ
ช่วยตัวนี้แล้วช่วยเรื่องชาตินี่แหละ
โดยโดยโดย
มันเมืองมันอยู่กับบ่มีมันคือบ้านคือเมืองแหละ
โดยโดย
แล้ว ตาก็บอด ยายใช้ลูกก็ กับ ลูกน้อยทำลูกน้อยใหญ่ไปไหนกับ กับเจ้าอย่าง
โดยโดยโดย เบิดเนาะพ่อเฒ่าเบิดเท่านั้นเนาะ
เออ
โอเคโดยขอขอบใจพ่อเฒ่า กะพี่น้อง คือ ได้ยินจากปากของพ่อเฒ่าถ่ายครับพี่น้อง อันนี้ความลำบากแสนเข็ญของเพิ่นนี่พี่น้อง เนาะก็คือเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยพี่น้องบ่เสียงขอฝากไว้ในเด้อสุขุสุคนเนาะเห็นแล้วก็ฝากแชร์กันไปแน่พี่น้อง อ่าให้ฮู้ให้เห็นว่าชีวิตกันเป็นอยู่ อ่าของพวกเราถ่ายนี่ส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอาเองนี่แหละพี่น้องเนาะก็ขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆบรรดาท่านเข้ามาชมช่อง ชมคลิปวิดีโอของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ได้เลื่อนผ่านไปใส่จุดใดเนาะและขอขอบใจบรรดาผู้ใหญ่ใจบุญใจดีและญาปู่เพิ่นที่ฟ้าอ่าเอาเครื่องของมาให้บ่เสียงนี่มาแจกจ่ายให้อ่า โดยเฉพาะพ่อเฒ่านี้เนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นก็สิไปพักเซาอยู่เถียงนานั่นคือเถียงนาชาวบ้านเขาเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นนี่บ่ได้มันร้อนเนาะเพราะว่าสังกะสีนี่ก็คือไปเลย เพิ่นก็เลย แต่ละมื้อเพิ่นละไปผูกผ้าผูกเปนอนอยู่พูนอยู่เถียงนาครับพุ่นพี่น้องอันนั้นคือเถียงนา อันนี้คือเป็นเฮือนของเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นโตคือเฮือน
อืม